น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง จะสวดมนต์บทไหนดี เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต ให้ชีวิตพบทางสว่าง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ จะสวดมนต์บทไหนดี เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต สวดมนต์ผิดบท ยิ่งพาชีวิตของเราสับสน ก่อนที่ท่านจะสวดมนต์ ขอท่านโปรดศึกษาหาความรู้จากคำสอนของครูบาอาจารย์เสียก่อน อย่าสักแต่ว่าเชื่อคำพูดของคนอื่น ขอให้ท่านโปรดมีวิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ผู้เขียนเคยพบเจอกับญาติธรรมบางท่าน สวดมนต์เป็นชั่วโมงชั่วโมงทุกวัน แต่ขอประทานโทษ สวดทั้งน้ำตา กินน้ำตาต่างข้าว ชีวิตครอบครัวหาความสุขแทบไม่ได้เลย สามีภรรยาทะเลาะกันเช้าเย็น ลูกเต้าเกเร ว่านอนสอนยาก ทำมาค้าขายขาดทุน ทุนหายกำไรหด เพราะอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะท่านสวดมนต์ไม่ถูกบท สวดสเปสปะ ใครเขาว่าบทไหนดีก็สวดตะพืด ขอประทานโทษ สวดทุกวัน แต่ไม่เกิดปัญญา มีญาติธรรมหลายท่านได้สอบถามปัญหากันเข้ามา เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการสวดมนต์ ว่าเราควรจะสวดมนต์บทไหนดี ถึงจะถูกต้อง สวดแล้วชีวิตเราจะได้พบความสุข เพราะในหนังสือแต่ละเล่มก็จะมีการแนะนำให้สวดบทนั้นบทนี้ พาหุงมหากาก็ดี ชินบัญชรก็ดี ยอดพระกันไตรปิฎกก็ดี มหาเมตตาใหญ่ก็ดี บทสวดมนต์ธรรมจักรก็ดี ถึงจะถูกต้องและเหมาะสม บางท่านได้รับคำแนะนำมาว่าให้สวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็น สรุปเลยไม่ทราบว่าจะสวดบทไหนดี วันนี้ขออธิบายให้ทุกท่านทราบกันอย่างเข้าใจ เพื่อไขข้อสงสัยในเรื่องนี้กันเสียที พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านได้กล่าวแนะนำแก่ญาติธรรม ที่ประสบกับความทุกข์ใจในชีวิตไว้ว่า หนึ่ง บทสวดมนต์บทพาหุงมหากา นั่นมีอานิสงส์มาก เป็นบทสวดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงมีความอดทน และความเพียร เอาชนะมารทั้งแปด จนพระองค์สามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หากเรานำมาสวดทุกวัน จะช่วยคุ้มครองปกปักรักษาชีวิตของเรา และครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข ความแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อานิสงส์จากการสวด ช่วยทำให้เกิดสติมาปัญญาเกิด เราสามารถนำเอาปัญญาที่ได้มาแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้ อุปสรรคต่างๆในชีวิตก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นก็จะห่างหาย เรียกสุขกายสบายใจ จิตใจปลอดโปร่ง ท่านจะนอนหลับอย่างเป็นสุข ตื่นมาหน้าตาสดใส สอง บทสวดกรณียะเมตตาสูตร เป็นบทสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับพระภูมิเจ้าที่ ตลอดจนเทวดาสัมภเวสี ทำให้ท่านรักใคร่เมตตา หากเราสวดทุกวันแล้ว ท่านจะมาเป็นมิตรกับเรา ท่านจะคอยปกปักรักษาดูแลเราและครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข คนก็รัก ผีก็รัก หมาก็รัก หากสวดขณะเดินทาง จะทำให้เกิดความแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สาม บทสวดชินบัญชร สมเด็จโตพรหมรังสี ท่านจะรดขึ้นมาเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า และพระอรหังสาวกทุกพระองค์ สี่ บทสวดยอดพระกันไตรปิฎก สวดเพื่อบูชาและระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่เคยอุบัติขึ้นมาในโลกมนุษย์ ห้า บทสวดมหาเมตตาใหญ่ เป็นบทที่เทวดาสวดกัน บทนี้เทวดาจะสวดมนต์เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที เพราะเป็นเวลาที่เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า บทสวดมนต์บทนี้เป็นการแผ่เมตตาไปทุกทิศโดยไม่มีประมาณ ใครที่นำมาสวดครอบครัวจะมีแต่สุข เพราะอานิสงส์จากการแผ่เมตตาจะนอนก็หลับอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาหน้าตาก็สดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย หก บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นพระธรรมเทศนาบทแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิมฤคทายวัน ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม หากใครที่นำไปสวดจะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านกล่าวเอาไว้ ว่าหากใครสวดครบ หนึ่งพัน จบ จะเกิดความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เจ็ด บทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นนั้น มีเอาไว้สำหรับญาติธรรมที่ไปถือศีลแปด หรือที่เรียกว่าบวชเนกขัมมะ บวชเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตัวเราเองศีลห้ายังรักษาไม่ได้ ไม่ต้องไปสวดนะครับ ให้เราสวดมนต์บทพาหุงมหากา และอิติปิโสเกินอายุหนึ่งจบ เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา ญาติธรรมท่านใดที่มีวิบากกรรมหนัก หรือเคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ให้สวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ทุกคืนก่อนนอน หรือจะสวดทั้งวันก็ได้ ว่างเวลาไหนสวดได้เลย เวลาไหนบ้างที่เหมาะสำหรับการสวดมนต์ เวลาตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เพราะเป็นเวลาที่พระสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมกับปฏิบัติกรรมฐาน เป็นช่วงที่ทำให้จิตใจของเราเกิดความสงบ และเป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุสงฆ์ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที เป็นเวลาที่เทวดาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อสนทนาธรรม ในเวลานี้เราไม่ควรเข้าไปหิ้งพระ เพราะเป็นเวลาที่เทวดาจะลงมาสวดมนต์ ห้ามลูกเล็กเด็กแดงเข้าไปนอนในหิ้งพระ หรือหน้าหิ้งพระ เพราะเทวดาจะเข้าไปสวดมนต์ในหิ้งพระไม่ได้ หากมีเด็กไปนอนในห้องพระ เวลาเที่ยงคืน เด็กๆมักจะร้องงอแง บางรายถึงกับป่วยไข้ไม่สบาย สาเหตุเพราะเทวดาท่านต้องการจะลงมาสวดมนต์ เวลาสี่นาฬิกาถึงเวลาหกนาฬิกาใกล้รุ่ง พระพุทธเจ้าจะทรงตรวจวินิจฉัยสัตว์โลก ว่าวันนี้ใครพอที่จะมีบุญวาสนา พอที่พระองค์จะทรงไปโปรดแสดงธรรม สมควรแก่อุปนิสัยบารมีของคนเหล่านั้น ให้เขาได้เห็นดวงตาแห่งธรรม เวลานี้เป็นเวลาที่พระสงฆ์ลุกขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้า จึงเป็นเวลาที่เหมาะแก่การสวดมนต์และการปฏิบัติกรรมฐาน เพราะจิตใจจะเกิดความปลอดโปร่ง สงบเยือกเย็น ทำให้จิตเกิดสมาธิ เวลาหกนาฬิกาไปจนถึงเวลาเจ็ดนาฬิกา จะเป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เมื่อเราสวดมนต์เสร็จแล้ว ให้จัดเตรียมอาหารคาวหวานเอาไปใส่บาตร ในเวลาที่พระสงฆ์เดินมารับบิณฑบาต คนที่หมั่นตักบาตรทำบุญ ชีวิตครอบครัวอยู่ดีมีความสุข หากินไม่ขัดสน ค้าขายดี ในยามที่ทุกข์ เทวดาท่านจะคอยช่วยเหลือ ขอให้ท่านหมั่นตักบาตรทำบุญกันเข้าไว้ สะสมบุญกันวันละเล็กละน้อย เรามีอะไรก็ใส่ไป ข้าวขันแกงถ้วย น้ำพริก ผักต้ม ไข่ต้ม น้ำปลาร้า ไม่ต้องเขินอาย ถึงเราจะยากดีมีจน เราก็ใส่ไปตามที่เรามี เพราะอานิสงส์จากการใส่บาตร จะช่วยทำให้ชีวิตของเราให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินไม่ขัดสน จะมีคนคอยเมตตาช่วยเหลือ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ พร้อมกับการทำบุญตักบาตร หากญาติธรรมท่านใดที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตร ก็ให้ใช้วิธีหยอดกระปุกออมสินแทน เวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระ ให้เราเอาเงินมาจบใส่ในมือ วันละหนึ่งบาท สามบาท ห้าบาท เก้าบาท เรามีน้อยก็ทำแต่น้อย เมื่อเราทำบ่อยๆเข้า บุญนั้นก็จะมากขึ้นตาม อย่าดูถูกว่าเงินที่เราทำนั้นน้อยนิด บุญกุศลไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน ว่าใครทำมากจะได้บุญมาก ใครทำน้อยจะได้บุญน้อย ตรงนี้ยังมีอีกหลายท่านที่ยังมีความเข้าใจที่ผิดผิด บุญกุศลจะมากหรือน้อยนั้น อยู่ที่เจตนา อยู่ที่ว่าทรัพย์ที่เราหามาได้นั้น ได้มาจากสัมมาอาชีพหรือไม่ ขณะที่เราทำบุญ เรามีศีลห้าไหม จิตของเราบริสุทธิ์มากน้อยแค่ไหน เวลาที่เราให้ทาน เราควรจะยกจิตของเราให้สูงขึ้น ยามใดให้ผ่องแผ้วเหมือนกับแก้วมีค่าชูราศี ยามใดที่ใจหมองหม่นเหมือนมณีแตกหมดลดราคา ตรงนี้หลายคนไม่ทราบ เวลาที่ไปทำบุญที่วัด ขอให้เราสำรวมกาย วาจา ใจ อย่าไปคุยกัน อย่าไปพูดแข่งกับพระ อย่าไปนั่งนินทากัน ปากยื่นปากยาว เวลาที่ไปวัดขอประทานโทษ โยมคุยแข่งกับพระ เวลาที่พระให้ศีลให้พร ฟังไม่รู้เรื่องเลย ทั้งลูกเด็กเล็กแดง เสียงดังเอตโล หากท่านไปวัด น่าจะเงียบกันเข้าไว้ ไปวัดกระซิบบอกเบาๆ ฟังเขาสอน ชีวิตเราที่เกิดมาไม่ถาวร อย่ามัวนอนหลงเล่นไม่เป็นการ อย่าไปทำเสียงดังเหมือนนกกระจิบนกกระจอกที่ร้องแซงแซ่เสียงดัง ระวังแทนที่จะได้บุญท่านจะหอบเอาบาปกลับมาแทน ไปวัดเราต้องนิ่ง หูฟังปากนิ่ง คอยรับศีลรับพร เวลาที่พระท่านสวดขึ้นต้นว่า ยะถาให้ผี เราต้องรีบสำรวมจิต กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญกุศล ไปให้แก่เปรตุชน และญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พอพระท่านสวดขึ้น สัพพีติโย ก็ให้เรารับพรให้แก่ตัวเอง บางคนที่ผมเห็นยังกรวดน้ำกันไม่เสร็จแล้วตกลงเลยไม่ได้รับพร เพราะเราไม่เข้าใจว่า พระท่านให้ผีหรือให้คน เพราะไม่ฟังและไม่ถาม เมื่อไม่รู้ก็ทำแบบผิดๆ มันก็เลยพากันเข้าป่าเข้าดงไปทั่ว บางคนสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน แต่ขอประทานโทษ ไม่เคยตักบาตรทำบุญเลย ถึงพระจะเดินผ่านหน้าบ้านก็บอกว่าไม่มีเวลา บางคนบอกว่าไม่มีศรัทธาในตัวพระ กลัวจะเป็นพระปลอม เราไม่ต้องไปสงสัยนะครับ ว่าพระที่เดินมาบิณฑบาตหน้าบ้านเรานั้น จะเป็นพระจริงหรือพระปลอม ให้เราน้อมจิตน้อมใจ ข้าพเจ้าขอตักบาตรทำบุญ แก่พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปฏิบัติดีแล้ว แค่นี้เอง บุญก็เกิดขึ้นแล้ว บุญถึงแล้ว หากท่านจะมัวแต่รอใส่บาตรพระอรหันต์ สงสัยว่าชาตินี้คงจะไม่ได้ทำบุญกันพอดี เพราะไม่รู้ว่าจะไปหาพระอรหันต์กันได้ที่ไหน ผมเคยได้ยินคนแก่แถวบ้านพูดกันว่า พระองค์นี้ฉันไม่ชอบ ฉันเลยไม่ใส่บาตร ท่านก็อดได้บุญไป จะไปเลือกพระกันทำไม ท่านจะดีหรือไม่ดีก็ตัวของท่าน เราทำบุญเราย่อมได้บุญ หากท่านคิดเช่นนั้น แสดงว่าจิตของท่านไม่บริสุทธิ์ ทำบุญยังเลือกพระมีที่ไหน ถ้าเช่นนั้น หากพระองค์ไหนที่เราไม่ชอบ เราก็ไม่ต้องไปใส่บาตร พระท่านก็เลยอดฉัน พอดีเลย หากพระรูปนั้น ท่านเป็นพระต่างถิ่น ท่านมาอยู่ แล้วญาติโยมไม่เกิดความศรัทธาในตัวท่าน เมื่อไม่มีใครใส่บาตร ท่านก็ไม่ได้ฉัน เมื่อท่านอยู่ไม่ได้ ท่านต้องจากไป สุดท้ายเลยไม่มีพระมาให้เราใส่บาตร เพราะเราทำบุญตามใจเรา เมื่อไม่มีพระแล้ว ท่านจะไปใส่บาตรกับพระที่ไหน หรือว่าท่านจะไปใส่บาตรกับพระพุทธรูปที่วัด ไปถวายข้าวพระพุทธ แล้วคงจะได้บุญว่างั้น ตรงนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดพิจารณา จะทำบุญอย่าเลือกพระ บุญกุศลนั้นอยู่ที่ใจ หากท่านยังคิดเช่นนี้อยู่ แสดงว่าจิตของท่านยังไม่สูงพอ ท่านจะไม่มีโอกาสได้ทำบุญเหมือนกับคนอื่นเขาเลย เป็นที่น่าเสียดายมาก ชีวิตของคนเราเกิดมา อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้ว น่าจะรีบขวนขวายทำบุญกันเข้าไว้ ไม่ใช่มัวแต่มานั่งคิดเลือกพระที่จะทำบุญ พอตายลงไปต้องไปอยู่ในเมืองนรก ไปตกนรก พอยมบาลถามว่าเคยทำบุญมาบ้างไหม ดิฉันไม่เคยทำบุญใส่บาตรเลยเจ้าค่ะ เพราะดิฉันไม่ชอบพระ ท่านเดินผ่านหน้าบ้านดิฉันทุกวัน แต่ดิฉันไม่ใส่บาตรเจ้าค่ะ สาธุ ชีวิตของท่านเลยไม่ได้บุญ เพราะเวลาในชีวิตของท่านมันหมดลง ก็เลยต้องไปตามเวร ตามกรรม หมดโอกาสสร้างบุญกุศล น่าเสียดายมาก นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ